อีกเรื่องหนึ่งที่จับตามองท่านผู้ชมหลายคนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยจะบอกยิ้มออกได้ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อือฮึ ค่ะ
บอกว่าเอ้าสปก.เป็นแปลงเป็นโฉนดได้นะ
ใช่แล้วนะคะเรื่องนี้พี่น้องเกษตรกรก็มีเฮกันนะคะเราสองคนก็เลยจะมาเล่าข่าวนี้ให้คุณผู้ชมฟังนะคะสำหรับที่ดินสปก.ของพี่น้องเกษตรกรตอนนี้สามารถเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรได้แล้วค่ะ
ใช่ไหม
ทางด้านของรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะก็ได้กล่าวถึงการแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของประชาชนทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้พูดคุยค่ะผ่านนโยบายที่ดินทำกิน50 ล้านไร่รัฐบาลมีเป้าหมายในการกระจายกรรมสิทธิ์ที่ดินทำกินให้พี่น้องประชาชนกว่า50 ล้านไร่นะคะเพื่อเป็นการลดต้นทุนในการประกอบอาชีพและเป็นหลักทรัพย์ในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้ประชาชนอย่างเราค่ะได้มีโอกาสในการลงทุนประกอบธุรกิจหรือว่าทำการเกษตรในพื้นที่ของตนเองได้อย่างยั่งยืนและเกิดความภาคภูมิใจโดยที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการผลักดันนโยบายนี้ ก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าการบรรลุเป้าหมายนโยบายที่ดินทำกิน50 ล้านไร่นะคะมีความจำเป็นค่ะที่ต้องทำงานเชิงนโยบายกับที่ดินของ3กระทรวงหลักๆประกอบด้วยอะไรบ้าง 1 เลยที่ดินสปก.ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 2 ค่ะที่ดินสค1ของกระทรวงมหาดไทยและ3นั่นก็คือที่ดินป่าไม้ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งได้มีการศึกษาและผลักดันการแก้ไขกฎหมายมาอย่างต่อเนื่องโดยในวันที่ 15 มกราคมนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่ รองนายกรัฐมนตรีค่ะจะเป็นประธานเปิดกิจกรรม 2 กิจกรรมหลักๆด้วยกันนะคะนั่นก็คือการคิกออฟการเปลี่ยนเอกสารสปก.ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแก่พี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินที่จัดขึ้นโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกิจกรรมที่2นั่นก็คือกิจกรรมการเปิดศูนย์ประสานและจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ของสำนักงานคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติที่จะเป็นกลไกสำคัญในการเร่งแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องเกษตรกรนั่นเองค่ะ
ฟัง